เพื่อนๆ เคยรู้สึกไหมครับ บางวันเวลาผ่านไปเร็วมาก แต่บางคืนแค่ไม่กี่นาที กลับยาวเหมือนทั้งชั่วโมง แล้วถ้าเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน ไม่ได้ไหลไปข้างหน้าแบบที่เราคิดมาตลอดล่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องนี้ ฝากกดติดตามช่อง Room 22 ห้องเล็กๆสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอน เรื่องลึกลับ ความรู้แปลกๆ และคำถามที่ไม่มีใครให้คำตอบ แล้วคืนนี้เรามาลองตั้งคำถามกับเวลาไปพร้อมกันครับ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อในเวลามากพอๆกับที่เชื่อว่าพรุ่งนี้จะมาถึง เรามีปฏิทิน มีนาฬิกา มีเส้นแบ่งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ความจริงข้อหนึ่งที่นักฟิสิกส์รู้ดีคือ เวลาอาจไม่ได้มีอยู่จริงในแบบที่เราคิด สำหรับจักรวาล อดีต ปัจจุบัน และอนาคต อาจเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่ทุกหน้าเขียนเสร็จไปแล้ว เราแค่เปิดอ่านทีละหน้า และเรียกมันว่าการใช้ชีวิต ตอนเด็กๆ ปิดเทอมหนึ่งครั้ง รู้สึกเหมือนทั้งชีวิต แต่พอโตขึ้น ปีหนึ่งผ่านไป เร็วจนแทบไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่เพราะเวลาเดินเร็วขึ้น แต่เพราะสมองเราบันทึกน้อยลง ตอนเด็กทุกอย่างคือครั้งแรก สมองจึงเก็บรายละเอียดไว้เยอะ เวลาจึงดูยาว แต่เมื่อเราโต ชีวิตซ้ำเดิม สมองเก็บน้อยลง เวลาจึงเหมือนหดสั้นลง พูดง่ายๆคือ เวลาไม่ได้เร็วขึ้น แต่เราจำมันได้น้อยลง นักบินอวกาศแก่ช้ากว่าคนบนโลกจริงๆ ไม่ใช่คำพูดเปรียบเทียบ แต่เป็นความจริงทางฟิสิกส์ ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว เวลาจะยิ่งเดินช้าลง ถ้าคุณเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสง 1 ปีของคุณอาจเท่ากับหลายสิบปีบนโลก นั่นแปลว่า การเดินทางข้ามเวลาไม่ได้เป็นเรื่องของนิยาย แต่มันเกิดขึ้นแล้ว แค่ยังช้าเกินกว่าที่เราจะรู้สึก เรามองเห็นแก้วแตก แต่ไม่เคยเห็นเศษแก้วรวมตัวกลับเป็นแก้วเอง นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า ลูกศรของเวลา จักรวาลจะเดินไปทางเดียว จากระเบียบ สู่ความไม่เป็นระเบียบ แต่ในระดับอนุภาคเล็กๆ กฎฟิสิกส์หลายข้อไม่สนใจทิศทางของเวลาเลย อดีตกับอนาคตแทบไม่ต่างกัน หรือจริงๆ แล้ว จักรวาลไม่ได้ห้ามเราเดินย้อน แต่สมองเราไม่ถูกสร้างมาให้เข้าใจมัน เราจำอดีตได้ แต่จำอนาคตไม่ได้ ไม่ใช่เพราะอนาคตยังไม่เกิด แต่เพราะสมองเราบันทึกได้แค่ทางเดียว ถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่จำอนาคตได้ มันอาจรู้สึกว่าเราคือคนที่เดินถอยหลังตลอดเวลา เดจาวู ความฝันที่เหมือนเคยเกิดขึ้น หรือความรู้สึกว่าฉากนี้เคยผ่านมาแล้ว บางทีอาจเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กๆ ของระบบความทรงจำ ถ้าเวลาหยุดจริงๆ อากาศจะหยุดเคลื่อน แสงจะไม่เดินทาง อะตอมจะไม่สั่น จักรวาลทั้งใบจะกลายเป็นภาพนิ่ง และถ้าคุณยังขยับได้ คุณจะตาบอด เพราะไม่มีแสงเข้าตา ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ ไม่มีชีวิต บางที เวลาคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีอยู่ มีนักฟิสิกส์เสนอว่า เราไม่ได้เห็นเวลาไหล แต่เราเป็นฝ่ายเคลื่อนผ่านมัน เหมือนเรานั่งบนรถไฟ แล้วคิดว่าภูเขาขยับ ทั้งที่จริงคือเรา อดีตและอนาคตอาจยังอยู่ที่เดิมเสมอ เรากำลังเดินผ่านมันช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ถ้าเราหยุด ย้อน หรือข้ามช่วงชีวิตบางช่วงได้ คุณจะเปลี่ยนอะไร หรือจะปล่อยให้มันเป็นเหมือนเดิม เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ไม่ใช่การแก้ไข แต่คือการยอมรับ ความจริงที่น่าประหลาดไม่ใช่ว่า เวลาลึกลับแค่ไหน แต่คือเรามีมันอยู่แค่ตอนนี้ อดีตเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตเป็นเพียงจินตนาการ มีแค่ช่วงเวลานี้ที่คุณยังหายใจ ยังฟังเสียงนี้ และยังมีอยู่จริง เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าช่วงเวลาที่เราจำได้ชัดที่สุด มักจะไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุด แต่คือช่วงที่เรารู้สึกอะไรแรงมาก สมองไม่ได้เลือกจำตามความสำคัญ แต่เลือกจำตามความรู้สึก นั่นแปลว่า เวลาที่หายไป ไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่า แต่เพราะเราผ่านมันไปโดยไม่รู้สึกอะไรเลย เคยไหม นั่งเงียบๆแล้วรู้สึกว่าเวลายืดออก แต่นั่งไถโทรศัพท์1 ชั่วโมงผ่านไปเหมือนแค่ไม่กี่นาที ไม่ใช่เพราะเวลาเปลี่ยน แต่เพราะความสนใจของเราเป็นตัวกำหนดความยาวของมัน มนุษย์อยากหยุดเวลาตอนมีความสุข แต่ไม่อยากหยุดตอนทุกข์ เพราะเราไม่ได้กลัวเวลา แต่กลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าเวลาเป็นสิ่งมีชีวิต มันอาจไม่เร่ง ไม่ชะลอ ไม่ตัดสิน มันแค่เฝ้ามองให้เราเติบโต แก่ลง และหายไป บางทีเวลาที่โหดร้ายอาจเป็นเวลาที่ซื่อสัตย์ที่สุด ตอนนี้ถ้าคุณยังฟังอยู่ อาจเป็นเพราะเวลาช่วงนี้กำลังนิ่งพอให้คุณอยู่กับตัวเอง เสียงนี้ไม่ได้เร่งคุณ ไม่ได้สอนคุณ และไม่ได้บอกว่าคุณควรทำอะไร มันแค่อยู่เป็นเพื่อนในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตคุณ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเวลา เราแค่ต้องไม่รีบผลักมันออกไป คืนนี้ถ้าคุณง่วงก็ปล่อยให้ตัวเองหลับ ถ้าคุณยังตื่น ก็ปล่อยให้เวลานั่งเงียบๆข้างคุณ เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไร เวลาจะยังอยู่ตรงนั้นอย่างซื่อสัตย์เหมือนเดิมเสมอ และนี่คือช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้นั่งอยู่กับเรื่องของเวลา ขอบคุณที่ใช้เวลานี้กับ Room 22 ฝันดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคืนถัดไป